สวัสดีครับผมสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนกับผม ใครคิดโทรเอาแนวทางลาวพัฒนาของช่างคมกันนะพี่น้อง เพราะว่าเที่ยง15แล้วเพิ่นก็สิพักเที่ยงเพิ่นก็กินข้าวอิ่มนะพี่น้อง เพราะว่าอันบ่ได้ไปหาเพิ่นเพราะช่างคมมันไปทำงานเนาะพี่น้องเนาะ ช่างคมมันไปทำงาน ของช่างคมเมื่อคืนนี่ก็บ่เข้าดอกพี่น้องหลุด เลขมันออก28 25เนาะพี่น้อง บนนี่28ล่างนี่25ของช่างคมนี่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อหลุดหมดเลย เลขวิ่งนี่ก็หัวตะลุดนี่แหละพี่น้องเลขวิ่งของช่างคม หัวตะลุด ตัวน้อยแน่เนาะพี่น้องเนาะตัวน้อยแน่ตัวบ่ใหญ่ ลายมือพอแต้มเขียน บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อแก้มือใหม่ ก็สิได้โทรเอาเพิ่นพักเที่ยงแล้วล่ะนี่ พักเที่ยงกินข้าว เพราะว่าพอสร้างไปเฮ็ดงาน วันพุธ30 68ช่างคม ช่างคมตำลาว เอ้ายังมีมาเอกบ่แมนได้พี่น้องเด้อ โอ้ย วิ่งบนล่าง เลขวิ่งพอสร้างกับหัวก็เพิ่งหลุดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเขาถามแป๊บนึง มันก็กินเขาแล้วล่ะ เที่ยงกลัวล่ะ อืม พ่อสร้างหวัดดีครับผม
ครับ
กินข้าวบ่
ครับกินข้าว
โอ้จังหวัดโทรไปบางนึงบ่เห็นรับสันดอก
ครับเพิ่งอิ่มออกมา
ป้าจิมาอั่น ขอต่างแดน
อ๋อครับไอ้ รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายบ่มาบ่
ไปสิไปมื้ออื่นสิไปหาพ่อสร้างยามมื้อแลงพุ่นละโอ้อันมื้อแลงเว้าผิด
เออ
เออ เพราะว่าสิไป หาพ่อสร้างเลย
หาเขาบ่
ก็มื้อแลงมั้ง5 โมงเนี่ยเนาะ
ครับไอ้เฮียนย้ายบ่
แม่นหม่องนั่นล่ะ
ครับผม
มันจังขังเฮียนใหญ่
อ่า
มันก็ขี้ได้ อันความฝันนำซุมพ่อซุมแม่เพิ่นนั่งเล่นอยู่หั่นนะ
ครับผม
เอามาเทียบใส่กันเบิ่ง
ครับ
เนาะแม่นบ่
ครับครับ
ต้องอ่านหนังสืออันต้องอ่านหนังสือผู้เฒ่านำนะ
อ่า
แม่นบ่
อ่า
อ่านแต่หนังสือเจ้าของแล้วบ่ไปตาเด้
อ่า
เอาพอสร้างอัน ลาวพัฒนาวันพุธที่30นี่วิ่งลูดบนล่างตัวใดเนาะ
6 กับ 7ครับผม
6 กับ 7ติ
ครับผม
เลขติด
012
0 1 2
ครับผม
จับคู่
60
61บ่
ครับ 61
เอาเขียนผิดไปเขียน16เอารถเอาคือเก่าล่ะ
เออ
บ่มีแก่เอาเลย
62
เออ 7
70 71
71
72
72
ครับผม สามตัว 172
172
ครับ 162
โอ้หนึ่งเป็นหลักร้อยเลยตัวนี้
ครับผม
เลขวิ่งเลขวิ่งเน้นตัวใดเลขวิ่ง
7ครับผม
เลขจับคู่เด้
61กับ 72
61ตี
61
ฮะ
71 72
โอ้ 71 72
ครับผม
แสดงว่าเน้นติดเจ็ดหมด
ครับสามตัวกับ 172 162เป็นตัวรอง
โอ้162ตัวรองเนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆพ่อสร้าง
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้ออันนี้คือลาวพัฒนาของพ่อสร้างคมเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งลูด บนล่างวิ่งลูดนี่คือ6กับ7เพิ่นเน้น7เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้น7เลขติดเลขวิ่นนี่ก็แม่น012 012ก็มี60 61 62 70 71 72ส่วนตัวเน้นก็เน้นที่71 72ส่วนเลข3ตัวนี่อันนี้ตัวเน้นได้172นี่ตัวรองนี่คือ162นะพี่น้อง อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดถ้าขัดกระพานเนาะพี่น้อง โอ้ยตัวยสีคือตัวยบ่งามแต่เนาะ ตัวนี้ตัวเน้นตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อสร้างหลายๆ โชคหมานกันพี่น้องเฮา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม